Hello สวัสดีวันอังคารตอนเช้านะคะพี่น้อง ไม่เช้ามากจ้ะพี่น้อง จะเที่ยงแล้วบ่เช้าดอก <laughs> ไปซื้อขนมปังจ้า วันนี้กินแซนด์วิชกันจ้ะ นะคะ วันนี้โอ้มาชิมแซนด์วิชกันพี่น้อง แซนด์วิชแบบไหน อ่าข้าวจี่ปาเต้พี่น้อง ปาเต้นี่ก็คืออ่าทำเองนะคะที่บ้าน น้องสะใภ้เป็นคนทำเพิ่นมีสูตรเด็ดมาจากคุณแม่ของเพิ่น ชิมแล้วอร่อยมากพี่น้อง กับขนมปังร้อนๆ บาเก็ตหนึ่งตอนนี้ขึ้นราคานะคะหนึ่งยูโรต่อหนึ่งบาเก็ตพี่น้อง เมื่อก่อนนี้เก้าสิบเซนต์ <laughs> เงินเฟ้อขึ้นมาอีกเป็นยูโรหนึ่งพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาเนี่ยมีปาเต้นะคะ หอมมาก เดี๋ยววันหน้าจะเอาสูตรมาแชร์นะคะ แล้วก็มีพริกดองจ้ะ พริกดองแล้วก็ขนมปัง ร้อนกรอบหอม แซ่บคัก แล้วก็มีหมูยอ แครอท แตง และต้นหอมค่ะนะคะ อะไรอร่อยอร่อยใส่มันลงไป <laughs> เสร็จแล้วก็มามีกันกี่คนกี่คนก็สั่งได้นะคะ พริกมากพริกน้อยตามใจฉัน อ่านะคะ ตรงนี้เลยจ้ะ นี่ใส่ปาเตลงไปใส่เยอะๆพี่น้องเฮากินเองบ่ต้องอานาบ่ต้องเก็งกำไร <laughs> ใส่ปาเตลงไปแล้วก็ใส่พริกดองลงไปนะคะ พริกดองจะออกเผ็ดกับเปรี้ยวนิดนึงจ้ะ นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นที่ลาวเขาจะใส่มะละกอดองใช่ไหมคะ ใส่มะละกอดอง แต่ทีนี้เราไม่ได้ดองผักแล้วก็เอาพริกดองอ่ะมาแทนที่ได้ ใส่หมูยอลงไป หมูยอเมืองฝรั่งนี่โอ้ย รับประกันพี่น้องใหญ่ <laughs> แน่น ใหญ่แน่น ไม่มีใบตอง อ่า ใบตองแพงกว่าหมู <laughs> นั่นแหละจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักสดลงไปนะคะ มีแครอทมีแตงจ้ะ จะมีต้นหอมก็ได้ แต่แบบอ่าหัวอ่านะใบใบอ่าต้นหอมนะจ๊ะ อันนี้คืออ่านะเอ่อต้นหอม ต้นหอม ต้นหอม <laughs> นะคะ เห็นบ่จำชื่อไม่ได้ก็ต้นหอมก็คือต้นหอมนะจ๊ะพี่น้อง นั่นเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็อันนี้เขาก็เตรียมคนที่ไม่ใส่พริกแล้วก็ไม่ใส่พริกทีละพี่น้อง คือเราทำกินเอง มีร้านหนึ่งนะคะที่เขาทำขายที่ Paris นะพี่น้อง เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าเขาเอิ่นแซนด์วิชเงินล้านนะคะป๊าดเดือนหนึ่งนี่บ่แม่นเราขายได้จักกี่ล้านกี่แสนเนอะพี่น้อง ขายแต่แซนด์วิชนี่แหละจ้ะ โอ้โชคดีจริงๆ เมื่อก่อนนี่อร่อยมากๆร้านเนี้ยพี่น้อง แต่ไปๆมาๆช่วงนี้คงเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าอะไปๆมาๆละขนมปังบ่อยากกรอบปานใดแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ ทำกินเองอร่อยกว่า ที่แน่ๆก็คืออร่อยและก็สะอาดด้วยจ้ะพี่น้อง แล้วจะเอาสูตรปาเตมาชูนะคะ อ่าแป๊บหนึ่งอ่าต้องรอน้องสะใภ้พร้อม <laughs> เพราะว่านี่คือสูตรของน้องสะใภ้อ่าแม่ใหญ่ดานี่เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องโอ้ยนะคะ นี่เลยจ้ะ เสร็จแล้วก็นี่ไงคะ คนละชิ้นสองชิ้นไปก็ง่ายๆนะคะสำหรับชีวิตในเมืองฝรั่งพี่น้อง วันไหนอ่ามีเวลาว่างเฮาก็อ่าทำอาหารที่มันโอเคเข้าหลักสูตรดีๆ วันไหนไม่ว่างก็แบบง่ายๆ อย่างนี้เลยจ้ะ สรุปก็คือตามนี้พี่น้องนะคะ มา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 คนละชิ้นสองชิ้น รับประกันพี่น้อง ขนมปังกรอบบู๊แซ่บอีหลีได้ปาเต้ก็แซ่บหมูยอก็แซ่บ สรุปคือทุกอย่างแซ่บเบิด <laughs> นั่นเลยจ้ะพี่น้องสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะคะ มาทักทายคิดถึงนะคะทุกคน กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ นั่นแหละจ้ะยังไงก็คิดถึงไอดาไปเยี่ยมได้นะคะ จะเฮ็ดแซนด์วิชปาเตสู่กิน <laughs> นั่นแหละจ้ะ Allez, tu veux un sandwich?
T'en veux un?
Un sandwich? C'est pâté laotien. C'est le pâté laotien.
One, two, three, four, five. What do you say?
Très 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 bon.
ส่วนหลานชายบอกไม่เอายายแบบนี้ไม่เคยกิน <laughs>
Mmh.
เห็นยายใส่พริกดองบอก no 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 ไม่เอาด้วยแล้วว่าจังสันโอ้ยฝรั่งหน่อยนี่ก็ได้ นี่ไงคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง ใส่พริกเยอะๆ กินแล้วโอ้ยชื่นใจ
Ça y est, tu comprends pas.
นะคะ นั่นแหละจ้ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง มีอะไรสูตรปาเตจะมาแชร์ทีหลังนะคะ สวัสดีจ้า
Je veux pas.